ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2565 โดยใช้บอครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เจแปนตีข่าวใหญ่สื่อนอกทึ่งชนาธิปช่วงเวลาน่าตื่นเต้นในครั้งนี้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น Yahoo Japan รายงานข่าวสื่อต่างประเทศถึงลีลาการเล่นของชนาธิปสงกสินสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจต่อแฟนบอลในครั้งนี้ โดยทั้งสื่อของญี่ปุ่นระบุเลยว่าสื่อต่างประเทศยกย่องให้ชนาธิปสงกสินเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับทางแฟนบอล โดยมิดฟิลด์ชาวไทยโชว์สกิลลีลาการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมท่ามกลางวงล้อมของฝ่ายตรงข้ามมากถึง 4 คน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่บุกไปเสมอกับทางกัมบะโอซาก้าในการแข่งขันฟุตบอลเจลีกแมตช์ที่ 3 โดยทางสื่อต่างประเทศในยุโรปนั้นมองว่ากองกลางทีมชาติไทยมีการเลี้ยงบอลที่เหนือธรรมชาติก่อนจะฝ่าวงล้อมผู้เล่นกัมบะโอซาก้าแต่พื้นที่แคบของเขาเนี่ยสามารถเอาบอลออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นได้และกระจายบอลผ่านทะลุไปได้ซึ่งนำไปสู่การสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ไปให้กับทางเพื่อนร่วมทีมอย่างสวยงามในครั้งนี้ โดยสื่อต่างประเทศให้ความสนใจในการเล่นยอดเยี่ยมของชนาธิปคนนี้เป็นอย่างมากที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆในเกมนี้ได้เขาสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลในสนามเขาได้รับการชื่นชมมากมายจากแฟนบอลในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรชนาธิปกลับมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอล ASEAN หลังทีมชาติไทยชุดใหญ่ดวลแกร่งเอเชียใต้ โดยเรามาดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกแฟนบอล ASEAN จะว่าอย่างไรกันบ้างหลังทีมชาติไทยนั้นต้องดวลกับทางทีมชาติเนปาลเป็นแมตช์ที่ 2โดยครั้นี้เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันเนปาลไม่ได้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่สำหรับโค้ชชาวคูเวตพวกเขาแข็งแกร่งเป็นหนึ่งเดียวในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยกลัวที่จะลองอินเดียถึงเลือกเนปาลและก็อาจจะพ่ายแพ้ต่อพวกเขาก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้ถึงสาเหตุที่เลือกนะที่โค้ชเลือกอุ่นเครื่องกับทีมชาติเนปาลนั้นเป็นเพราะว่าต้องการทดสอบสไตล์การเล่นของชาติเอเชียใต้เพราะรอบคัดเลือกเอเชียนคัพไทยนั้นอยู่ในแนวเดียวกับทางมันดิฟและก็ศรีลังกานั่นเป็นเหตุผลที่ไทยเลือกอุ่นเครื่องกับทางเนปาลเนื่องจากฟุตบอลเนปาลรูปแบบการเล่นคล้ายกับทางมันดิฟและก็ศรีลังกาส่วนซูรินาเม่ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งด้วยผู้เล่นจากยุโรปเพื่อเสริมทัพฮุนนันบรูซ คอมเมนต์ต่อมาซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา2ทีมที่แข็งแกร่งระดับโลกเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาผมมองว่าไทยแลนด์พยายามทดลองทีมลองใช้ระบบสไตล์ของทีมจะได้อันดับมากหรือน้อยการลองทีมถือว่าดีกว่าไม่มีคู่แข่งเลย คอมเมนต์ต่อมา อินเดียแข็งแกร่งกว่า หากไทยแลนด์ลองเจอตอนนี้อาจจะแพ้ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์แข็งแกร่งมาก แฟนบอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมา 2 นัดล่าสุดอินเดียกับไทย อินเดียชนะไทย 1-0 และต่อมาอินเดียก็ชนะไทย 4-1 คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าควรเชิญอินเดียแทนเนปาลมากกว่านะ คอมเมนต์ต่อมา แมตช์กระชับมิตรนี้คุณก็รู้ว่าเวียดนามลองทีมและจัดการการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ คุณอยู่อันดับต่ำกว่า 100 แต่แพ้ไทยอันดับ ranking พิสูจน์อะไรไม่ได้มากมายนัก คอมเมนต์ต่อมา แม้แต่กัมพูชาก็เอาชนะอินเดียได้ ไม่ต้องให้ทีม ASEAN เล่นกับประเทศที่เสมอกับทางศรีลังกาและกัมพูชา 4-0 ศรีลังกาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ทำไมถึงไม่เอาคูราเซา คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์เล่น 2 ทีมที่อ่อนมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไทยแลนด์แพ้ 2 แมตช์อนาคตมาโน่โพกิ้งจะเป็นเช่นไร คอมเมนต์ต่อมา ไทยชนะทั้ง 2 แมตช์ส่งผลให้อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งจะเพิ่มขึ้นไปอีก คอมเมนต์ต่อมา เนปาลอันดับที่ 167 ฟีฟ่าแรงกิ้งโลก ไทยอันดับที่ 112 ผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ใครๆก็รู้ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเกมฟีฟ่าเดย์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาของไทยแลนด์ชุดใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา เป็นการพิสูจน์ผลงานของมาโน่โพกิ้งในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอล ASEAN นะฮะ ที่รู้ว่าแมตช์ที่ 2 ของทีมชาติไทยนั้น จะเป็นการดวลกันกับทางเนปาลนั่นเอง ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือคนไทยของฟุตซอลเมียนมาเน้นสไตล์แซมบ้าและก็อาร์เจนตินา โดยโค้ชบุญเลิศเจริญวงศ์กุนซือคนไทยที่เป็นเฮดโค้ชทีมฟุตซอลทีมชาติเมียนมาเผยกับทางผู้สื่อข่าวถึงการเตรียมประเดิมรายการแรกกับการแข่งขัน NSDF Futsal Invitation 2022 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 15 และ 20 มีนาคม ที่สนามศูนย์การค้าโชดีซี พระราม 9 โดยโค้ชบุญเลิศเตรียมจะนำทัพเมียนมาบุกที่ไทย พร้อมกับได้เปิดเผยแล้วว่าในเกมนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยท่านอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมที่ทาบเชิญทีมชาติเมียนมาร่วมการแข่งขัน NSDF Futsal Invitation 2022 ที่ประเทศไทย ซึ่งผมเองนั้นก็จะได้ใช้เวทีนี้ในการทดสอบนักกีฬาทีมชาติเมียนมาเพื่อที่จะเตรียมใช้ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์ ASEAN ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพต่อไปในครั้งนี้ โดยเมียนมาเองก็อยู่ร่วมสายกับทางอิหร่านและก็มองโกเลีย โดยที่อิหร่านจัดชุดผสมผสานมาแข่งขัน ซึ่งผมเองก็ได้มีการสเกลนักกีฬาอิหร่านชุดนี้มาแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ โดยเรานั้นกำลังเตรียมทำการบ้านเอาไว้ สู้กับทางอิหร่านและคู่แข่งอื่นๆ โดยเป้าหมายเรานั้นหวังจะเข้ารอบให้ลึกที่สุดให้จงได้สำหรับการแข่งขัน NSDF Futsal Invitation 2022 ทีมฟุตซอลเมียนมาได้รับการสนับสนุนจากท่านมิสเตอร์เจียมอนฮุนประธานฟุตซอลเมียนมาที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาฟุตซอลทีมชาติเมียนมาชุดนี้โดยจะมีการนำนักกีฬาไปทั้งหมดนะฮะ 22 ราย ซึ่งเสร็จจากทางภารกิจ NSDF Futsal Invitation 2022 ก็จะเก็บตัวต่อกันที่ม.เกษมบัณฑิตร่มเกล้าเพื่อฝึกซ้อมเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์ ASEAN 2022 ที่ประเทศไทยจะส่งชื่อ 16 คนสุดท้ายต่อไป ซึ่งโค้ชบุญเลิศเจริญวงศ์ยังได้เปิดเผยอีกว่าจากที่ได้คลุกคลีกับฟุตซอลมาหลายปีแนวทางของผมและทีมฟุตซอลเมียนมาก็จะสร้างนักกีฬาให้เหมือนนักกีฬาไทยแลนด์ในสไตล์บราซิลอาร์เจนตินาและสิ่งที่ผมบอกนักกีฬาเมียนมาทุกวันนี้คือเราต้องมีความมั่นใจอย่ากลัวทีมใน ASEAN และจากการวิเคราะห์แล้วทีมใน ASEAN ดูแล้วเทคนิคไม่ต่างกับทางทีมสักเท่าไหร่นักแต่ต่างกันเรื่องความมั่นใจประสบการณ์และก็ฟิตเนสตอนนี้ผมก็ได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมที่เมียนมาแล้วโดยการสื่อสารในทีมผมจะสื่อสารภาษาอังกฤษผ่านไปยังล่ามแล้วล่ามก็จะพูดเมียนมาให้นักกีฬาฟังซึ่งขณะนี้ผมเองก็เป็นวิทยาการสอนฟุตซอลของทาง AFC ซึ่งก็มีโครงการที่จะต้องไปฝึกสอนฟุตซอลตามแนวทางของ AFC ในครั้งนี้ สำหรับฟุตซอล NSDF ฟุตซอล Invitation 2022 กลุ่ม A ประกอบไปด้วยไทย โอมาน มัลดีฟส่วนกลุ่ม B ก็จะมีอิหร่าน เมียนมา และมองโกเลีย ระหว่างวันที่ 15-20 มีนาคม ที่สนามศูนย์การค้าโชดีซี พระราม 9 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ฟุตซอลตัวเล็กก็ดุไม่แพ้กันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทพมุ้ยมาแล้วธีรศิลป์สลัดอาการบาดเจ็บลงซ้อมกับทีมลุ้นคัมแบ็กชนเขี้ยวสมุทรในครั้งนี้ ข่าวดีสำหรับทางแฟนเดอะแรบบิทหลังกองหน้าตัวเก่งเทพมุ้ยสลัดเดี้ยงกลับมาซ้อมทีมครั้งแรกแล้วเตรียมจะลุ้นลงสนามในเกมบุกไปเยือนเขี้ยวสมุทรศึกรีโวไทยลีกในวันพุธนี้ โดยทางธีรศิลป์แดงดา มีการบาดเจ็บตั้งแต่หลังเกมชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป 2-1 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้เขาพลาดในการลงสนามช่วยทีมไปแล้วทั้งสิ้น 4 เกม ที่ BG ปทุมลงสนามไปประกอบไปด้วย ชนะโปลิศเทโร 1-0 เสมอโปลิศเทโร 1-1 ชนะชลบุรี FC 2-0 และก็เสมอแบงคอก 1-1 ซึ่งล่าสุดเดอะแรบบิทปล่อยภาพหัวหอกตัวเก่งของทีมกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ซึ่งถือเป็นการร่วมงานกับทางมาโกโตะเทกุระโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นคนใหม่ของ BG ปทุมเป็นครั้งแรกเลยนะ ซึ่งมุ้ยจะเป็นอาวุธเด็ดสำคัญในการทำศึกที่เหลือในซีซั่นนี้ ทั้งนี้สถานการณ์ในลีกล่าสุดของกระต่ายแก้วแข่ง 24 นัด ชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ไป 4 มี 42 แต้มรั้งอันดับ 2 ของตารางคะแนนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของทาง BG ปทุมนะฮะ จะออกไปเยือนสมุทรปราการซิตี้ในศึกรีโวไทยลีก 2021 ในวันพุธที่ 9 มีนาคม เวลา 18:30 น.ณ สมุทรปราการสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้ เป็นว่าต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 9 มีนาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ